ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่วันสวนพระรวยครับผม ครับวันนี้วันสวนพระรวยก็ได้มาวัดปูที่ศูนย์เฮานะซึ่งมาติดตามกันอ่าแนวทางคือเก่านะผม ซึ่งวันที่แล้วทั้งปูเพิ่นก็ให้วันนี้เพิ่นก็คำนวณให้จะจำรัดเรียบร้อยยัง เดี๋ยวตามแอดมาครับผม ครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับผม
อ๋อ
ครับว่า อ่าหลังจากหวยออกมาทั้งปูคำนวณเสร็จได้ยังครับผมได้ที่มาติดตามแนวทางถึงงวดเราต่อไปครับผม
งวดต่อไป
ครับผม งวดก็ที่แล้วเขาอยู่นะปูเนาะ
บ่เข้า
โอ้บ่เขาเนาะบ่เข้า
เลขเลขเลข
แต้มเดียว
เลขวิ่งมันหลุด
มันมัน
ให้เก้าสองมันหลอกแปดสอง
อ่าเก้าสองมันออกแปดสอง แต้มเดียว
มันก็ สามแปดแปดสามมันก็ออกแปดสอง
แปดสองแต้มเดียว
แล้วก็ เจ็ดสี่วงกลมที่เจ็ดสี่ล่าง
ครับผม
บนเก้าสองเมื่อเขา
ครับผม
หลุด เลขเลขวิ่งมันหลุดนะ
แล้ววิ่งได้วิ่งรถเนาะปูเนาะ วันนี้หลังจาก หวยออกมา อ่าทั้งปูฝันดีป่ะครับผม อ่าที่
งวดนี้ฝันดีอยู่
งวด ฝันดี
แต่ว่างวดที่ผ่านมาฝันบ่ดี
แต่ โอ้งวดที่ผ่านมาฝันบ่ดีเรียกเรียกได้ได้รู้จำหนึ่งละปูเนาะ
มันบ่ฝันเลย แม่นฝันได้แต่สองตัวเดียว
ครับผม
อันเฮ็ดเลขก็ได้บ่เราบ่ฝันบ่อีหยังบ่
อืม
แต่ว่างวดนี้ช่วงอยาก ฝันเกี่ยวข้องกับเลขกับเบอร์
ครับสงสัยวันนี้สิมานะ
แม่นงวดนี้
ปูเนาะ
งวดนี้คือ
โอ้วันที่หนึ่งที่ที่หนึ่งนี่สิสิบ่ให้เขาแต่ว่าวันที่สิบหกนี่แน่นอน ครับผม อืม
ส่งคืออยู่แต่ว่าหนึ่งเฮ็ดไว้
เนาะ
พอเขาข้าวไว้ดอกมาวิเคราะห์ใส่กันได้ซื้อ
ครับผม
กับเสี้ยน
การนี้คำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับผมหมด
เสี้ยนทั้งอื่นเพิ่น
ต่อหมด
แม่น งวดที่ผ่านมาเอาสถิตินี่แหละ แต่ว่างวดนี้ เอาตัวมันเดินยาวๆโลด
ครับผม
มันหลุดตัวงวดที่ผ่านมา เลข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 ติดมันเลขวิ่งมันหลุด
โอ้หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเนาะ
หนึ่งสาม เลขตัวนี้ล่ะข้ามูข้ามูบ่ได้
อ่านี่คือ ครับผม
ว่ามันเดินหน่อยเลยเอามาลง ว่ามันมีโอกาสสิใหญ่ไปหนาอยู่นะ
ครับผม
บ่แม่น
อ่า
มันเป็นสู่ซุ่มเดินยาวๆบ่ได้
<laughs> ซื้อเดินยาวแล้วปุ่นเนาะ
แม่น
เดินเดินยาวนี่ไม่จะจะตัวปุ่น
เดินยาวก็สามตัวคือเขานั่นน่ะ
สามตัวคือเก่าเลยเออ
สูตรเดินยาวตัวนี้มันสิมันสิเป็นสูตรของมันอยู่ดอก
ครับผม
มันสิเป็นงวดที่สามสิบ อันที่ว่าเฮาว่าเอาไปหนึ่งสามเจ็ดไปจับคู่กับ
อืม
แปดเก้าสี่นะเห็นบ่ มันมีแต่แปด
โอ
ตัวนั้นตัวนี้มันมันมีแต่แปด
้
ตัวตัวนั้นมันบ่มี
ครับผม
เฮาเอาตัวยาวๆเลยไป ปลายปีแล้ว
อืม
มีสิทธิ์ลุ้น ตอนนี้เทียบว่าท่านนี่ครับเท่ากับ
ครับผมก็ขอเป็นแนวทางให้เอฟ
มันก็เป็นมันเป็นจังซี่
ซีกัน อ่าข้างเข้ากันนะปูเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไหนตัว
เดี๋ยว
เฮามันก็อาจสิมุนอุปุยจังน้อยก็ยังไม่มีข้อเฮาบ่ทันได้คัดบ่ทันได้คัดเน้นนะ
ครับผม
บ่ทันได้คัดเน้น เอามุนๆไปก่อนมันจังหมาน
ครับเอาเอานุ่มๆไปก่อนนะปูเนาะ
ตัวนี้มันสถิติของมัน สถิติของมันสามสิบห้างวด ตัวเลขติดของมันเนี่ย มันจะเป็นงวดที่สามสิบ
โอ้ตัวที่สิบ
งวดที่ผ่านมาสถิติของตัวที่เขาปล่อยงวดก่อน มันแค่เศร้าสี่เห็นบ่เศร้าสามงวด
ครับผม ครับผม
งวดที่ยี่สิบสี่มันหลุด
งวดที่สี่หลุดเนาะปูเนาะ
อันนี้เขาเอาสถิติซุ่มเดินยาวๆเลย
ห้าเดือนยาว
ห้าหกหนึ่งเนี่ย งวดที่สามสิบมาจับคู่กับตัวนี้มันจะได้
งวดงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบปู
นั่นงวดที่สามสิบอันนี้สามสิบห้า
สามสิบห้า
นี้สามสิบมันได้เป็นสามสิบตัวใหม่
อืม
จะเป็นคู่ของมันมันจะมี ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ที่จับคู่ออกเมื่อไหร่เรามาปูน
เจ็ดคู่ นั่น
ก็มี
นี่นี่ล็อกไงมัน
รอบนี้มันก็
นั่น
งวดที่สามสิบ เรียกมาห้าหก กับหนึ่งนะปู
มันจะมีสิบสองตัวสินะ
อ่าสิบสอง
สี่สามสิบสอง
โอ้สิบสามสิบสอง
พร้อมตัวกลับเป็นยี่สิบสี่สินะ
โอ้ครับผม
งวดที่สามสิบ
ครับ
ถ้าพูดก็เย้ามาจาก คัดเน้นคือเฮานะ
อ่าฮะ
ก็เย้าเอาไปตัดได้ตัวนี้ก็ตัดได้เฮาตัวนี้จับคู่เลย
อ่ามี มี ครับมีสองห้าห้าสอง จับคู่
สองห้าห้าสองสองหกหกสองสองหนึ่งหนึ่งสองสินะ
สองห้าห้าสอง
มันก็เป็นตัวนั้น
สองหนึ่งหนึ่งสอง เขียนไว้ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นั่นสี่หนึ่งหนึ่งสี่ แปดหนึ่งหนึ่งแปดเอ้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดแต่กับกับมาเนาะงวดที่แล้วปะมาเนาะงวดนี้มาอีกเนาะปูเนาะ
แม่นแม่นแม่น เฮาเฮาเฮาคัดตัดแปดสองสองแปดออกก็คือ
แล้วก็สามหกหกสาม สามหนึ่งหนึ่งสามครับท่านผู้ชม สามหนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็สองหกสองหกสองแล้วเนาะโอ้ยังมันเอา ครับผม
มันจะเป็นเจ็ดคู่วะ
มันเป็นเจ็ดคู
เริ่มพร
อ่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ไม่เอา เขียนตัวลงไป
เพราะหนูเพียร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้องหก
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งแปดเด้ หนึ่งแปดแปด
อ่าแปดหนึ่งหนึ่งแปดก็เป็นเจ็ดคู่ เดินยาวเทียนปูเนาะแน่นอน นี่ครับท่านผู้ชม
เดินยาวๆว่าท่านได้คัดเน้นให้
อ่าเป็นเดินอ่า อ่า ก็เอาเป็นมือโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ โค้งสุดท้ายกับวันที่ วันที่มันฮอดที่สิบหก
สิบสี่
กับวันที่สิบห้า
สี่สิบห้า
สิบสี่บ่ปู
ประมาณ ก็สิบ่ฮอดปานพุ่นบ่
จ้ะ
วันที่สี่
สิบสาม
สองสามนี่ก็พอ
สิบสองสิบสามเนาะปูเนาะมันตรงกับวันอย่างเนาะสิบสอง
เออเริ่มวันที่สิบไปจักหน่อย
จ้ะ
ประมาณนี้
อ่าประมาณที่สิบเอ็ดสิบสองมาเนี่ยเนาะปูเนาะ
อันนี้เลขยัง
จะเริ่มพร้อมจะเริ่มพร้อม
ครับเลข เอ่อ สองสามห้านี่ มากได้ปู นี่ใช่ไหมสองสามห้านี่ฮะ
เสี้ยนอุดรเขาจะมาเคี่ยใส่จังหวัดหมุน
โอ้
เขาจะมาวิเคราะห์ใส่กันว่านี่
ผมมาวิเคราะห์ใส่กันนะปูเนาะ
ว่าได้ได้คัดเน้นให้
ครับ
อ๋อ
กันนี่คือ อ่าเดินสุดเดินซะก่อนนะครับผมเดินไป มาตัวใดตัวใดกะให้ท่านผู้ชม เอา
ล่างอย่างเดียว
ฮะเอาไปแล้วล่าง
ล่างอย่างเดียว
มันเป็นตัวกลับมันเลยหลาย
อย่างเดียว
ล่างบ่ค่ะเนี่ย
อืม
เลขล่างได้นี่ล่างอย่างเดียวได้นี่
ค่ะ
ครับล่างอย่างเดียว
ล่างเนาะ
ไม่บนแต่ว่า
ล่าง
ครับผม
เลขล่าง ล่าง บ่ได้มีสุดบน
ค่ะ
มันมันทั้งตัวกลับความเนื้อคือหลาย
บน ค่ะ
มันเจ็ดคู่
ครับผมแต่ที่จริงมันมีเจ็ดคู่นะครับผู้ชมมีเจ็ดคู่
ความตัวกลับก็คือ
อ่าถ้ากลับ กลับมาก็ได้เป็นสิบสี่แต่ที่จริงก็มีอยู่อ่าเจ็ดคู่เท่านั้นฮะ เจ็ดคู่เลยเป็นเลขล่างอย่างเดียวนะครับผู้ชม
ล่างอย่างเดียว
เจ็ดล่างอย่างเดียว งวด
เพราะแต่ว่ามันบ่พลาดบ่หลุด
กะ
ดีคือเรา
กะล่อ
เฮารอลุ้น
ล่อโค้งสุดท้ายวันที่ประมาณวันที่สิบสองนะครับผู้ชมกะใช้เวลายืดยืดจักหน่อย
เขารอคัดเน้นก่อน
อ่าได้หาซื้อกันสลากกินแบ่งกันกันท่านนะผม อ่าผู้คนก็จะสรุปให้บสิบเอ็ดกับสิบสองนะครับท่านผู้ชม เลขมันมีอยู่เจ็ดคู่เจ็ดหางเลขล่างนะครับผมผู้ชม เนี่ย
รอคัดเน้นก่อน ว่าท่านได้วิเคราะห์ครับ
ครับ
ค่ะ
เสี้ยนใหญ่ก็จะมา วิเคราะห์ ใส่มันเลยหมุนจังหน่อย
ต้องต้องเส้นใหญ่มากวิเคราะห์เครื่องนะปูเนาะ
อันอันนี้อันนี้ก็ของ
ถ้า
ของของของเสี้ยนทั้งนั้นนั่นเขานี่
ครับผม
เมื่อก็จะมาตรงใดก็จะมาจากสระบุรี ก็จะมาจังกัน
วันนี้วันนี้ถ้า
มันก็จะมีตัวเน้นตัวนี้ละ
ถ้าโค้งสรุปนี่ก็สิมีมีมีประมาณสามหางคือเก่าบ่ปู
สามสี่หางยัง
สามหาง อ่าอ่าอ่าประมาณที่คัด
อยู่ประมาณนี้ล่ะ โค้งสุดท้ายอาจจะมีเม็ดเดียวซึ่งก็ได้
นิดเดียว โอ
นั่น้นั่นนั่นอาจจะมีจังสี่ก็ได้
สุดยอดเลยครับผม เม็ดเดียว
ต้องก็รอลุ้นกัน
ปังๆเลยเนาะ วันนี้ส่วนมากสิเป็นวันที่สิบหกเนาะมันเด็กเขาเนาะ ถ้าวันที่หนึ่งสิบ่ปานใดที่ <laughs> ตามที่เบิ่งมา <laughs> ครับกะกะมีเขาไม่หลุดนะท่านผู้ชมบ่เป็นหยังกะ ถ้า ท่านผู้ชมกะสู่สู่ต่อไปนะ กับนี่คือ มื้อนี้ได้มาหาอ่าคุยกับทางปู่ที่สวนเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นก็ให้แนวทางไปก่อนหาเรียกร่าง ซึ่งเพิ่นก็ยังบ่ได้จับคู่ให้เอาเป็นวันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองอ่าทางปู่เพิ่นจะสรุปโค้งสุดท้ายให้ทั้งเลขล่างเลขบนนะท่านผู้ชม ก็ค่อยติดตามกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง อ่าเพื่อติดตามกันนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้แอดกลับมาด่วนๆนะมาด่วนๆเพราะว่าอากาศมันหนาว หลงทางกัน <laughs> ครับท่านผู้ชมก็ ขอให้ท่านผู้ชมจง เอาไปวิเคราะห์พิจารณาญาณในการรับชมรับฟังกันก่อนนะครับเนาะ อย่างไรก็ ทั้งช่องจะเป็นสะพานบุญเป็นสื่อให้นะฮะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านไปซะก่อนเอาไว้โค้งสุดท้ายคอยเน้นๆกันนะครับท่านผู้ชมซึ่งปูคนก็อาจจะได้มาอีกครั้งหนึ่งนะ ขอท่านผู้ชมจง โชคดีกัน ในหมวดต่อไปกันนะครับผม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกะต่อนะฮะซึ่งปูคนกะ ให้มาเจ็ดหางอ่าเรียกงวดนี้ให้มาก่อนเป็นแนวทางไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่สรุปเพิ่นนั่นก็คือคงจะเป็น อ่าทางปูเพิ่นก็จะเป็นวันที่สิบสอง อาจจะได้ขึ้นมา อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ว่าจะให้เนิ่นๆกันจักหน่อยเพราะว่า อ่าให้จ้อๆกับบางทีก็อาจจะ หาซื้อว่าท่านกันกับท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านก็ กับบ่ได้ขึ้นในช่องกันนะฮะ นี่ก็เป็นเพิ่นให้มาเจ็ดหางก่อนฮะแต่ตัว มาสองห้าสองหนึ่ง สามหกสามหนึ่ง สองหกสี่หนึ่ง และหนึ่งแปดนะท่านผู้ชมมีเจ็ดหางสตุกลับเป็นฮะท่านผู้ชมล่างอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนี่ล่างอย่างเดียว ให้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมถ้าชอบ ถ้า คัดก็ผ่านไปนะ กะรอกับวันที่สิบสองกัน และอาจจะได้ขึ้นมากันอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม ก็จะรูปกันโค้งสุดท้ายไปพร้อมในตัวก็คือเลขบนเลขล่างกัน ท้ายคลิปนี้ขอท่านผู้ชมจงดูดีมีความสุขกันก็น่าสวัสดีครับผม